ค่ะทุกคนค่ะ ไก่สยามนะคะ เขาแม่ของไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่ นี่นะคะ ทุกคนสมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นลูกไม้เป็นเมล็ดของอะไรนะคะ
เป็นเมล็ดของเจ้าหญิงชนิดนิรันดร์ผสมกับลูกไม้
นี่นะคะโอ้ยเพียบเลย
พร้อมปลูกนะครับเนี่ย พร้อมปลูกแล้ว รากทะลุเลย
ดูรากเขานะคะ รากนี้ทะลุออกมาจากกระถางเลย น่าจะเป็นร้อยๆต้นเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ ลองพูดถึง
นี่ดูต้นใหญ่มากนะคะ ทุกคนแล้วใบเขาดู
ใบจะห่อเลยครับ
สวยแบบแบบนี้เลยนะคะ นี่มีลักษณะเด่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบกลมแล้วก็กัดสีออกชมพูนะคะ แล้วพอเขาแก่เต็มใบเขาก็จะมีลักษณะนี้นะคะเขื่อนป่าสักดูนะคะ
ตัวนี้มันเป็นแม่พันธุ์มาแล้ว
เวลาที่เขาโดนนะคะ แสงแดดนะ ดูสีนะคะ วาววับเลยนะคะ น้องต้นสวยมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจังหวัดสระบุรีแล้วนะคะ มาถึงสวนกันตะพงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของสวนกันก่อน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบอนสีที่สวนกันตะพงนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปไปพร้อมกันเลยค่ะนี่นะคะ บรรยากาศในสวนนะคะ เดี๋ยวเรามองหาน้องเต้ยก่อนนะคะ เจ้าของสวนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศภายในสวนนะคะรังบอนเพียบเลยนะคะ ได้ยินข่าวว่าสวนนี้นะคะเขาเลี้ยงบอนสีมานานแล้วนะคะ กว่าสิบปีแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะมีอะไรแบบแหล่ๆสวยๆให้เราดูเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกับน้องเต้ยเลยนะคะนู่นน้องเต้ยอยู่ในสวนอยู่นะคะ ไป ไปกันเลยค่ะ น้องเต้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะชมหน้าเจ้าของสวนเดี๋ยวจะให้น้องเต้ยพาชม
ได้เลยครับ
บอนสีหน่อยนะคะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตู้ไหนเลยคะน้องเต้ยคะ
ตู้แรกก็ได้ครับ
โอเคมาที่ตู้แรกเลยค่ะทุกคน
เป็นแม่พันธุ์
มาเริ่มที่ตู้แรกกันเลยค่ะ
ก็จะมีเกาะเกร็ดนะครับ
นี่นะคะ
เมืองเกาะเกร็ด
เรามาดูเมืองเกาะเกร็ดกันใกล้ๆนะคะ ทุกคนนี่เป็นต้นแม่ใช่ไหมคะน้องเต้ย
ใช่ครับต้นแม่เลยครับ
โอ้โห มีหน่อเพียบเลยนะคะนี่ แล้วโอ้โหดูนะคะ ใบด่างทุกใบเลยนะคะ ตั้งแต่หน่อเลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะ ทั้งหมด ทั้งหมดน่าจะมีสี่หน่อได้นะคะ น้องเต้ย
ใช่ครับ ประมาณสี่หน่อห้าหน่อ
โหหัวน่าจะใหญ่น่าดูเลยนะคะ ทุกคนนี่
เกาะเกร็ดนี่หัวใหญ่ไว แตกหน่อไวด้วยครับ
นี่นะคะ อืม อันนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ยต้นนี้
น่าจะประมาณสักเจ็ดแปดเดือน
แต่ดูนะคะ คือลูกเขาดกมากเลยมี น่าจะมีได้สี่หน่อได้นะคะ เนี่ยแล้วแล้วหน่อเขาเนี่ยด่างทุกต้นเลยทุกคนค่ะ ดู โอเคค่ะ ไป โห ด้านใน
อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่เป็นไม้ของที่ที่สวนนี่แหละเป็นของพี่สาวใช่ครับ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
เป็นของพี่สาว
โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนหลวงปู่ใหญ่
หลวงปู่ใหญ่ป่าสัก
โอ้ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เคยเห็นแบบต้นจริงๆนะคะ ได้ยินแต่ชื่อ นี่นะคะ ทุกคนดูสวยงามมากจริงๆ หลวงปู่ใหญ่นะคะ เป็นไม้ของที่สวนด้วยนะคะ สุดยอดมากเลย
เป็นพี่สาวทำไว้
อืม
ก่อนที่ผมจะมาเริ่มทำต่อ
อันนี้น้องเต้ยทำนานหรือยังคะนี่บอนสี
ตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่งเลยครับ
บอน <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะสิบปีได้นะโอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ วัยรุ่นนะคะ เลี้ยงบอนสี ต้นต่อไปเลยค่ะ น้องเต้ย
เดี๋ยวผมพาไปดู ดูตู้ไหนดี <laughs> นี่อันนี้
แล้วแต่น้องเต้ยเลยค่ะ
อันนี้เป็นกอเกตที่ไม่ด่าง
ไปดูเมืองเกาะเกร็ดที่ไม่ด่างนะคะ
กอเกตที่มันไม่ด่างนะแล้วผมอ่ะเอาไว้เอาไว้นอกตู้
อืม
แล้วมันแตกหน่อมาแล้วมันด่างเฉยเลย
นี่ทุกคนดูนะคะ
พอแตกหน่อมา
นี่
เอาไปที่ผมเคยขายรุ่นด่างนั่นแหละพวกเนี้ย
เนี่ยนะคะ
แล้วมันต้นใหญ่ก็เลยเก็บเอาไว้
อ่า
แล้วมันออกมาด่าง
แล้วลูกเขานี่ทุกคนโหยด่าง สวยด้วยนะคะ นี่หน่อหน่อใหม่ออกมาด่างนี่ค่ะ ถ้ามีถ้ามีใครซื้อขายไหมคะเนี่ย
ขายครับ
<laughs> อันนี้ขายยกต้นเลยไหมคะ
ยกต้นเลยเพราะว่ามันมันเป็นไอ้นี่หมดเลยทั้งอัน
อันนี้เป็น
ทั้งกระถาง
ยังไม่ได้ผ่าหัวอะไรใช่ไหม
ยังไม่ได้ผ่าหัว อันนี้เป็นหัวใหญ่เหมือนกัน
ต้นนี้เท่าไหร่คะน้องเต้ย
ก็สัก
ทั้งทั้งเซตเนี่ย
สี่ห้าหมื่นครับ
ต้นนี้นะคะทุกคนใครสนใจนะคะ
ครับผม ไปผ่าลุ้นเอาว่ามันจะด่างแบบนี้ไหม
ค่ะ ก็มาคุยกับน้องต้นน้องต้นได้นะคะ ในเพจกันตพงศ์บอนสีนะคะ ช่องทางการติดต่อแล้วก็เดี๋ยวส่วนเบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ให้ในคลิปนะคะ
อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันแต่ว่าเนี้ยล้มหมดแล้ว เริ่มยุบมาแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเขายุบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มยุบ
น่าจะลงหัวหมดแล้ว
ลงหัวหมดแล้วอันนี้ไว้ผ่า
อุ้ย
ก็จะมีหมอสีน้อย อันนี้หมอสีน้อย
นี่ อันนี้หมอสีน้อย นี่ต้นโตเขานะคะทุกคน
ครับผมต้นโตถ้าต้นเล็กอ่ะมันจะเป็นกระดูกสีออกขาวๆสวยมากเลย
อืม
แต่พอแก่แล้วก็เริ่มเข้มขึ้น
สีเขาก็จะเข้มๆแบบนี้
ใช่ครับ
นี่นะคะทุกคน แบบนี้เลย โอ้โห แล้วใบเขาใหญ่มากเนาะ
ใหญ่มากแข็งแรงด้วยครับตัวเนี้ยแข็งแรง
แล้วเป็นทรงทรงใบกลมใบหนาด้วยนะ นี่อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ สวยมาก แล้วเห็นต้นนี้ ต้นนี้สวยเตะตามากค่ะ ต้นนี้น้องเขามีชื่อว่าอะไรคะน้องต้น
อันนี้มีชื่อว่าเทพิทักษ์ครับ
เทพพิทักษ์
เทพิทักษ์
นี่ทุกคน
อันนี้เป็นไม้นานแล้ว เป็นสิบปีแล้วที่ผมมีนะ เคยมีมา เทพิทักษ์
อันนี้คือเทพพิทักษ์นะคะ โอ้โห นี่ก็เป็นไม้กาบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม้กาบเหมือนกันครับ ไม้กาบนี่ต้องเลี้ยงในกระโจม มันจะกาบสวยมันจะกาบสวย
เพราะอะไรคะ อ๋อ ไม้กาบ
ถ้าเกิดเลี้ยงนอกตู้อ่ะ มันจะเหมือน ผมไม่รู้นะ ผมจะเรียกว่าอะไร คือแบบมันไม่
ค่ะ
มันจะกาบไม่สวย
อ๋อ
แต่เลี้ยงแยกต้นขังเดียวเลยต้นจะสวยมาก
ค่ะ
ครับผม
โหอันนี้เป็นความรู้นะคะทุกคน ถ้าเป็นไม้กาบเราควรที่จะเลี้ยงในตู้ เพื่อให้เขาแข็งแรงแล้วก็สีสวย
ใช่ ใช่ครับ ใช่
โอ้ นะคะ ต้นนี้นะคะ สวยมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นนี่ วังสำราญเป็นไม้ของอาจารย์สมชาย
โอ้ย ดูนะคะทุกคนสีวังสำราญ
วังสำราญ
ขอดูสีใกล้ๆนะคะนี่ โอ้โห
ถ้าอยู่นอกตู้สวยกว่านี้ ต้นนอกตู้อยู่ข้างหลังสวยมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
มันกัดสีชมพูเลยอะ
ค่ะ สวยมากนะคะดูฟ้านี่เป็นไม้ของที่สวนไหมคะ
ยิ้มขอต้น ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
อ่าเป็น เป็นไม้มาจากไหนคะน้องต้น
เป็นไม้ที่ผมได้มาจากสวนประทีป ครับผม
อ๋อ มาจากสวนประทีปนะคะ ว้าว สวยมาก ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องต้นไป
อืม ต้นนี้ก็แม่พันธุ์เหมือนกันแต่เริ่มยุบไปหมดแล้วครับเริ่มใกล้ๆยุบหมดแล้ว
เราจะลงหัวแล้วเนาะ
ครับผม เริ่มลงหัวหมดอันนี้เป็นลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้อันนี้เป็นไอ้ มณีขวัญชัยเป็นไม้คนที่สวนเหมือนกันได้มาจากอาจารย์วันลบ
ว้าว
ครับต้นแก่หมดแล้วจริงๆมันจะด่างแบบนี้
นี่นะคะ นี่จริงๆเขาต้องด่างแบบนี้คือตรงปกนะคะ
ใช่ครับเป็นลูกของ
สมบูรณ์
เป็นลูกมาจากของเพชรสุวรรณโชติ
อื
ครับผมเป็นอาจารย์วันลบคนผสมมาให้
ม ค่ะสวยมากนะ
ชื่อว่า แววมายุราครับ
อ๋อ อันนี้คือแววมายุรานะคะ
ใช่ครับ นี่ลูกไม้อันนี้ลูกไม้เหมือนกัน
สวยมากค่ะ แววมายุรา ต้นต้นต้นนี้พี่เห็นแล้วสะดุดตามากเลยกับสีเขียวและความด่าง
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้มันคือลูกไม้
สวยมาก แต่เขาสวยมากนะ
ครับผมเป็นลูกไม้ ของอาจารย์วันลบเหมือนกัน
ดู โอ้โหดูลายนะคะนี่
อาจารย์วันลบผสมมาให้ นี่ก็เหมือนกันของเขา
สวยสุดๆ
เป็นไม้ป้ายเหมือนกันครับ
โอ้โหนะคะ มีไม้เก่าๆสวยมากเลยนะคะ แล้วต้นต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้นะครับต้นนี้อันนี้อันนี้เป็นลูกไม้
ใบแบบนี้เลย
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
แต่เขาเป็นใบคล้ายๆเป็นใบโพเนาะ
ใช่ครับ
แล้วใบใหญ่ด้วยดูสิ สีแบบดูมีเสน่ห์มากเลยดูแบบ
อันนี้จะเป็นหลวงปู่หินนี่ครับที่มันแบบแก่ๆแล้วก็จะมวยใบงออย่างนี้เลย
สวยเนาะ
ม้วนอย่างนี้เลยครับ
ว้าว หลวงปู่หิน
นี่ ม้วนทุกใบ
ค่ะดูหน่อย
หลวงปู่หิน
นี่ดูต้นใหญ่มากนะคะ ทุกคนแล้วใบเขาดู
ใบจะห่อเลยครับ
สวยแบบแบบนี้เลยนะคะ นี่มีลักษณะเด่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบกลมแล้วก็กัดสีออกชมพูนะคะ แล้วพอเขาแก่เต็มใบเขาก็จะมีลักษณะใบที่ห่อเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมอีกตัวหนึ่งเขื่อนปลาสัก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขื่อนป่าสักกันนะคะ
ของที่นี่เหมือนกัน
เขื่อนป่าสักนี่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ เป็นไม้ที่สวยนะคะ มีสีแดง นี่ทุกคน
อันนี้เขื่อนป่าสัก
อันนี้นะคะ เขื่อนป่าสักดูนะคะ
ตัวนี้มันเป็นแม่พันธุ์หมดแล้ว ครับผม
เวลาที่เขาโดนนะคะ แสงแดดนะ ดูสีนะคะ วาววับเลยนะคะ น้องต้นสวยมากนะคะ โอเคค่ะ ด้านในนู้นนะคะนี่ก็แดงโอ้โห
อันนี้จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูแดงยันดอก
ว้าว ดูดอก มีดอกแล้วด้วยค่ะทุกคน
ใช่ครับมีดอกแล้ว
โอ้โห นะคะ อันนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ สวยมาก แล้วดอกเขาเริ่มเป็นดอกแล้วด้วย แล้วสีชมพู ชมพูต้นนี้
อันนี้ชื่อว่าแสงประภัสสร
แสงประภัสสรนะคะ สายหวานๆแบบนี้นะ
ครับผม แสงประภัสสร
นี่นะคะ แสงประภัสสรที่สวนนี้ก็มีนะคะ สวยด้วยนะคะ สีหวานๆเลย ต้นนี้
อันนี้เป็นลูกไม้ที่ได้ที่เก็บมาประมาณประมาณสักสิบกว่าปีแล้วเป็นลูกไม้ของอาจารย์พยนต์
โอ้
อาจารย์พยนต์
สวยอะ่ะ
เขาเป็นประธานสมาคมบอนสีคนที่สี่ของประเทศ
ค่ะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้ของอาจารย์พยนต์นะคะ สวยมาก แล้วพี่เห็นบอนกาบอยู่ต้นหนึ่ง
ต้นนี้ใช่ไหมครับ
ต้นนั้นใช่ใช่
อันนี้ชื่อว่าเทพดาราครับ
ทุกคนเคยเห็นหรือยังคะ
เทพดาราอันนี้เป็นไม้จอม
น้องเขาชื่อเทพดารา
ไม้จอม
อันนี้มีผ่าหัวไปแล้วใช่ไหม
มีผ่าหัวไปแล้วครับนี่คือจอมที่เก็บเอาไว้ เผื่อมันเรามันพันไปที่เราผ่าไม่ขึ้นก็เลยยังมีจอมทิ้งไว้อยู่
อืม ค่ะ เทพดารา ว้าว สวยนะคะทุกคน ไป ดูตู้อื่นด้วยค่ะ
ชุดแรกครับ
ไก่สยามใช่ไหมคะ
ครับผมเพิ่งผ่าชุดแรก ก็เลยไม่มีต้นใหญ่
อ๋อ นี่
นี่ครับเป็นไม้ป้าย
มาดูต้นนี้ นี่นะคะ อันนี้คือไก่สยาม
ไก่สยาม เนี่ยครับเป็นไม้ป้าย
นี่ ว้าว สวยมากค่ะ คือใบเขาสี คือเวลาเขาโดนแดดนะ สีเขาจะสวยมากเลยเนาะ
ครับผม
นี่แบบนี้นะคะ ทุกคนให้ดูแบบใกล้ๆก่อนนะ โอ้โห ไก่สยามต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะน้องต้น
สามหมื่นครับ
ต้นนี้สามหมื่นนะคะ พี่ขอดูใกล้ๆหน่อย
ได้ครับ มีต้นนี้เลยนะอันนี้ก็ป้ายสวย
อันนี้เป็นแบบ โอ้โห
เป็นกอเลย
ทุกคน
แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็อยู่ตู้นู้น
ต้นนี้ก็ราคา
ห้าหมื่นเป็นกอ
อันนี้ห้าหมื่นนะคะ นี่เป็นกอนะคะ น่าจะมี น่าจะมีหลายหน่อนะคะในกอนี้
หลายหน่อครับ
กอนี้ห้าหมื่นนะคะ ทุกคนค่ะ ไก่สยามนะคะ ใครอยากเห็นต้นแม่ก็เดี๋ยวไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
มีแค่ที่นี่ที่เดียว
มี มีความสวยงามนะคะ เวลาที่เขาโดนแดดนะคะ นี่ บาววับเลยแล้วมีป้ายนะดู ป้ายทุกใบนะคะ นี่สวยด้วย โอเคค่ะ จับนานไม่ได้ค่ะ มือสั่น <laughs> ไป อันนี้ที่ผ่าหัวไว้นะคะนี่นะคะ
ไม้พาหัว
ทุกคนตู้นี้จะเป็นตู้ที่น้องเขาผ่าหัวไว้นะคะ นี่เยอะมากเลย
ปลูกไม่ทัน
<laughs> ดูแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ถ้ามาสวนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะไม่มีไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ ทุกคน ถ้ามาถึงที่ขนาดนี้นะคะ ที่น้องเขาผ่าหัวไว้นะคะ เพียบเลยนะคะ พี่เห็นมีแบบที่เป็นพอร์ตด้วยอะค่ะ อันนั้นมีขายไหม
ใช่ครับมีขาย
เราไปดูกันนะคะ แบบตัวที่เป็นพอร์ตนะคะใช่ใช่ค่ะ
เป็นเมล็ดนะ
เป็นไม้เมล็ด
อ่า
เผื่อมีใครสนใจนะคะ พามาดูถึงที่เลยนะคะ ทุกคนตามคำขอนะ
อันนี้นะครับ ไม้เมล็ด
นี่
พอร์ตละห้าพันแต่พอร์ตนู้นขายไปแล้ว
ว้าว อ๋อ มีคนเอาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหลือพอร์ตนี้
จะเหลือพอร์ตนี้นี่ทุกคนนะคะ
ใช่
พอร์ตละห้าพันอันนี้เป็นไม้เมล็ดที่น้องเขาเพาะไว้นะคะ
ไม้เมล็ด
เราสามารถไปแยกน่าจะได้เป็นร้อยเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นร้อยเลย
โอ้โห
อันนี้ก็ลูกไม้ที่สวนเหมือนกัน นี่ครับลูกไม้ที่สวน
นี่นะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนกันตพงษ์ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ พี่เห็นต้นนี้สวยมากแบบลายแบบ
อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้ว
ใช่ <laughs> ขอดูนะคะ
อันนี้มีลูกค้าซื้อแล้ว
ใครอยากได้ก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ ต้นนี้ มีคนรับน้องไปแล้วนะคะ แต่อันนี้เราจะให้ชมเป็นลูกไม้ของที่สวนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
นี่นะคะ ลายแบบนี้นะคะโอ้ยแล้วมีด่างมีวากิวแบบนี้ด้วยนะคะ สวยมากนะคะ
เป็นลูกไม้ของอาจารย์บรรลบ ผสมมาให้
อือหือ สวยจริงๆ เดี๋ยวให้ดูพอร์ตนี้ใกล้ๆนะคะ กับน้องต้นนะคะ พอร์ตนี้คือ ห้าพัน บาทเนาะ
ห้าพันครับผม
อันนี้จะเป็นไม้ผสมผสมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นลูกไม้เป็นเมล็ดของอะไรนะคะ
เป็นเมล็ดของเจ้าหญิงชนิดนิรันดร์ผสมกับลูกไม้
นี่นะคะโอ้ยเพียบเลย
พร้อมปลูกนะครับเนี่ยพร้อมปลูกแล้วรากทะลุเลย
ดูรากเขานะคะ รากนี้ทะลุออกมาจากกระถางเลย น่าจะเป็นร้อยๆต้นเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ
พอร์ตนี้ราคาเท่าไหร่คะน้องต้น
ห้าพันครับผม
ห้าพันนะคะ ทุกคน สนใจรีบโทรเข้ามาหาน้องต้นเลยนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อมาทางเพจกันตพงษ์บอนสีได้นะคะ ดูลูกไม้ต้นนี้
ลูกไม้ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย ขอแอบดูหน่อยนะ สวยไหม คือแบบสวยมากเลยนะคะ ด่างแล้วก็มีแบบลายวากิว แล้วก็มีจุดๆแดงๆไว้ป้าย ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นครับผม
ต้นนี้หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ทุกคนให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ โอ้โห แต่เป็นลูกไม้นะคะ น้องยังไม่มีชื่อนะคะ มาดูริมขอบฟ้า
ริมขอบฟ้าเบบี
คือตรงนี้ป้ายสวยมากเลย นี่ ดูริมขอบฟ้าค่ะทุกคน นี่นะคะ เนี่ย ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แบบนี้ต้นราคาเท่าไหร่คะ
สองพันห้าครับสองพันห้าสองพันสามพัน
สองพันห้า ถ้าไซส์อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอ
ถ้าไซส์นี้ก็สองพันบาท
นี่นะคะ อย่างนี้คือ สองพัน บาทนะคะ ทุกคนริมขอบฟ้านะคะ ป้ายทุกต้นเลยนะคะ ก็แต่ละไซส์ก็จะราคาแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนมาดูที่สวนนะคะ ใกล้ๆนะคะ สวยมากนะคะ สวนนี้เปิดทุกวันไหมคะน้องต้นเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ ครับผม
คือถ้าใครจะเข้ามาก็โทรมาก่อนก็แล้วกันเนาะ
ครับ
โทรมาล่วงหน้าก่อนอย่างนี้นะคะ ด้านในก็มีนู่นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
ตรงนู้น
ไอ้นี่ไม่ด่างเออ เศรษฐีพันล้านที่ไม่ป้าย
อันนี้เศรษฐีไม่ป้าย
ครับผม
แต่ว่าไซส์เขาเหมือนกับ
ตั้งแม่ได้แล้ว
น่าจะมีหัวแล้วนะ ตั้งแม่ได้แล้วนะคะก็เอาไปผ่าลุ้น
ใช่ครับ ไปผ่ารุ่นเอา
ผ่าหัวลุ้นป้ายเอาเนาะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กาบ
ใช่ครับไม้กาบเป็นลูกไม้เหมือนกันอันนี้ได้มาจากของลุงเปียกที่นนทบุรี
อีกต้นหนึ่ง นี่ สวยมากนะคะนี่ ไม้กาบแบบนี้นะคะ ดูตู้นี้นะคะที่ ที่เคยบอกไปว่า แม่เขา แม่ของไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่ นี่นะคะ ทุกคนเคยเห็นหรือยัง ไก่แก้วสวรรค์เพิ่งจะเคยเห็นที่สวนนี้นะ สวยมากอะ่ะ
เป็นไม้ของที่สวนเหมือนกันครับตัวนี้
ดูใบเขานะคะนี่ ลายแบบนี้เลย มีความพลิ้วนะคะ แล้วก็ขอบเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีแข็ง ตรง ตรงใบเขาจะเป็นสีแดงเข้มๆนะ กระดูกก็สีขาว สวยมากนะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ เป็น เป็นตับของไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตับไก่
อืม ลายเขาจะผสมผสม
เป็นของอาจารย์อาจารย์สมชายผสมมาให้
ค่ะ
ครับผม
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน มาดูรูปของพรเจ้าสัวพอร์ตนี้นะคะ เต็มเลย น่าจะเป็นพวกไม้ด่างใช่ไหมคะ
เป็นไม้ด่างครับโตมามันอาจจะด่าง
อืม
มันจะออกสไตล์เหมือนแบบด่างตอนโตไงครับพวกเนี้ย
ค่ะ พรเจ้าสัวนะ อันนี้ลูกของเขา โอ้โห นั่นกอเบ้อเริ่มเลย
ใช่ครับนี่เป็นลูกไม้เหมือนกัน
กอแทบทะลุ
ลูกไม้
แทบทะลุตู้เลยดูนะคะทุกคน นี่ กอใหญ่เบ้งๆเลยสวยมาก
ต้องต้องดูฝั่งนี้
เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นนะคะ
เป็นลูกไม้ครับไม่มีชื่อเป็นลูกของไก่ไก่ราชาวดี
นี่ แต่สวยนะคะ โห ดูไซส์เขาแบบนี้ ดูกอเขานะคะ ดู แหวกเข้าไปข้างใน แบบนี้เลยนะ แทบจะทะลุ แทบจะระเบิดกระถางกันเลยทีเดียวนะเนี่ย ใหญ่มาก โอเคค่ะ ต้นนี้ชื่อนะคะ
ไก่แก้วจันฉายครับ
ไก่แก้วตันฉายนะคะ
มาพร้อมกับฝักของไก่ ไก่แก้วตาเสือ
นี่นะคะ สวยมากนะคะ ไก่แก้วจันฉายนะคะ บรรยากาศก็จะแบบนี้นะคะ ภายในสวนนะนี่แบบนี้เลยนะคะ คือมีตู้บอนสีเก่าๆเพียบเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบอนของ อ่า ที่น้องเขาไปทำมาแล้วก็มีของอาจารย์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในสวนนี้นะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้มาที่สวนนะ ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาสนใจอยากจะมาที่สวนนี้ น้องต้นช่วยบอกพิกัดเพื่อนๆหน่อยค่ะ
มาตามพิกัดไอ้นี่เลยครับ กันตพงศ์บอนสีครับ
ค่ะ ก็คือปักหมุดแล้วก็วิ่งมาเลย
ใช่ครับ ปักหมุดมาที่นี่ได้เลย หรือไม่ก็เอาง่ายๆก็เขื่อนป่าสัก
ค่ะ
เพราะอยู่ใกล้เขื่อนป่าสัก
เขื่อนป่าสัก ค่ะ
ครับผม
อ่า จุดที่ตั้งของที่นี่อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ตำบลคำพานครับผม
ตำบลคำพาน
ตำบลคำพานอำเภอวังม่วงครับผม จังหวัดสระบุรี
ค่ะจังหวัดสระบุรีนะคะ
ครับ
ส่วนเบอร์โทรติดต่อก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใน
ได้ครับผม
ใน คลิปแล้วก็ใต้ลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ
ครับ
ก็เข้ามาดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้มาดูแล้วก็มาชมที่สวนนะคะสวนน้องต้นนะคะ ก็จะอยู่นี่เลยนะคะ สภาพ ที่สวนนะคะ อายุที่นี่ที่เขาทำกันมาปลูกกันมาก็น่าจะสิบกว่าปีขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะคะ
แม่เป็นรุ่นของพี่
อ่าเป็นรุ่นของคุณพี่นะคะ แล้วก็น้องต้นเขาก็มาทำต่อนะคะ
ทำต่อครับ
โอ้ดูนะคะ นี่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะ ที่มาช่วยกันพัฒนานะคะ วงการบอนสีให้ให้ให้มีบอนสีใหม่ๆสวยๆให้ทุกคนได้ยนชมกันนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องต้นมากๆครับ ค่ะสวัสดีนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย